สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ UNIT ในวันนี้นะครับผมจะมาทำการสรุปเนื้อเรื่องเกมสยองขวัญไซไฟอย่าง Dead Space ภาค 1 และภาคที่ 2 นะครับ ซึ่งผมขอบอกกันว่าวิดีโอนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องแบบรวบรัดนะฮะ บางข้อมูลบางรายละเอียดผมก็ไม่ได้เจาะลึกลงไปนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยสำหรับวิดีโอนี้หากมีข้อมูลใดที่ผิดพลาด ผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากพร้อมกันแล้วขอเชิญทุกท่านเข้าสู่เนื้อหาได้เลยครับ โดยเนื้อหาในภาคที่ 1 ครับ เรื่องราวจะดำเนินอยู่ในปี 2508 ตอนนั้นเองครับที่โลกมนุษย์กำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตทรัพยากรขาดแคลนอย่างหนัก โดยผู้มีอำนาจหลายคนครับตระหนักได้ว่าทางเดียวที่ช่วยให้เผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่รอดต่อไปได้ นั่นก็คือการออกค้นหาทรัพยากรจากดาวอื่นๆในจักรวาล ตอนนั้นเองครับที่บริษัทเอกชนเกี่ยวกับการขุดเหมืองแร่ในอวกาศ Concordant Extraction Corporation หรือชื่อย่ออย่างเป็นทางการนั่นก็คือ CEC โดยได้เข้ามามีบทบาทในการออกแบบยานอวกาศอิชิมุระ เพื่อใช้ในการออกเดินทางสำหรับเก็บรวบรวมทรัพยากรใหม่ๆ ภายหลังยานดังกล่าวจึงเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความหวังของมนุษยชาติ แต่ทว่าในระหว่างการเดินทางครั้งที่ 35 ของยานอวกาศอิชิมุระ ตัวของยานก็ได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมายัง CEC หลังจากที่พวกเขาค้นพบทรัพยากรในดาวหนึ่งที่มีชื่อว่า Aegis 7 เมื่อได้รับสัญญาณดังกล่าวจึงได้ทำการส่งยานอวกาศเคเลียนเพื่อเข้าไปช่วยเหลือ แต่ทว่าเมื่อเข้าไปในยานอวกาศอิชิมุระแล้ว พวกเขากลับถูกสัตว์ประหลาดที่มาทราบชื่อในภายหลังว่าเนโครมอฟเข้าโจมตีทำให้ลูกยานอวกาศเคเลียนเสียชีวิตเกือบทั้งหมด ยกเว้นตัวของไอซิคคลาร์ก แซคแฮมมอน ผู้บัญชาการยานอวกาศเคเลียน และเคนดราแดเนียล ผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ โดยตัวของไอแซคครับได้พลัดหลงกับแซคและเคนดราตอนที่ชุลมุนวุ่นวายเพื่อหนีเอาชีวิตรอดจากการโจมตีของเหล่าเนโครมอฟ แต่กระนั้นเองครับพวกเขาก็ยังสามารถติดต่อหากันได้ โดยพวกเขาทั้ง3คนจะต้องร่วมมือกันกอบกู้ระบบของยานอวกาศอิชิมุระ เพื่อหลบหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในขณะนั้นเอง ตัวของไอแซคก็ต้องออกตามหาแฟนสาวของเขา นิโคลเบรนนันฝ่ายพยาบาลประจำยานอวกาศ USG อิชิมุระ ในระหว่างที่ไอแซคกำลังซ่อมแซมและกู้คืนระบบของยานอวกาศอิชิมุระ เขาได้ค้นพบข้อมูลหลายอย่างที่บอกเล่าเรื่องราวก่อนหน้านี้ ก่อนที่ตัวยานจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ โดยเรื่องทั้งหมดเริ่มมาจากลูกเรือยานอวกาศอิชิมุระที่ได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่ถูกเรียกว่า Red Marker โดยถือเป็นสิ่งที่ถูกเคารพบูชาโดยศาสนาทรงอำนาจที่อยู่บนโลกที่มีชื่อว่า Unitology และหัวหน้ายานอวกาศนามว่าเบนจามิน มาทิอุส ก็เป็นหนึ่งในสาวกของศาสนา Unitology เขาได้ออกคำสั่งให้ลูกเรือศึกษา Red Marker จนบังเอิญว่าทีมวิจัยได้เผลอไปเปิดการทำงานของมันเข้า ส่งผลให้ลูกเรือหลายคนมีอาการประสาทหลอนและคลุ้มคลั่ง นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามีคนงานในเหมืองฆ่ากันตายอีกด้วย โดยตัวของเบนจามินจึงตัดการติดต่อสื่อสารระหว่างยานอวกาศอิชิมุระและเหมืองขุดเจาะบนดาวเอจิเซเว่น แต่กลับหารู้ไม่ว่าตัวของเขาเองก็โดนผลกระทบของ Red Marker เล่นงานเข้าให้แล้ว จนทำให้หัวหน้าแผนกนักวิทยาศาสตร์เทอร์เรนซ์คายตั้งใจจะใช้ยากล่อมประสาทกับเบนจามิน แต่ด้วยอาการคลุ้มคลั่งของเขาจึงทำให้เขาขัดขืน จนสุดท้ายก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ตัวเข็มฉีดยาทะลุไปถูกเบ้าตาของเบนจามินทำให้ตัวของเขาเสียชีวิตในทันที แถมสถานการณ์ในตอนนี้ก็ยิ่งเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ เมื่อ Red Marker ได้ปล่อยไวรัสเข้าแทรกซึมสู่ศพคนงานภายในเหมืองบนดาวเอจิเซเว่น จนทำให้พวกเขากลายพันธุ์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเนโคมอฟแล้วหลังจากนั้นพวกมันก็บุกขึ้นมาบนยานอวกาศอิชิมุระผ่านทางกระสวยขนส่ง หลังจากที่ไอแซคได้ทราบความจริงทั้งหมดแล้ว ตัวของเขาเองก็ได้รับการติดต่อมาจากนิโคลผู้เป็นแฟนสาว โดยเขารู้สึกว่าตัวของนิโคลมีพฤติกรรมที่แปลกไปจากเดิม ต่อมาเมื่อซ่อมระบบฉุกเฉินของยานเสร็จ เขาจึงสามารถเปิดสัญญาณขอความช่วยเหลือเพื่อติดต่อกับ Waller USM ยานอวกาศสำหรับทหารในบริเวณใกล้เคียง แต่เรื่องมันกลับพลิกผันครับ เมื่อยานอวกาศวอลเลอร์ดันไปเก็บกระสวยช่วยชีวิตที่แซกยิงทิ้งไปเพราะว่ามีเนโครมอฟอยู่ภายในทำให้เชื้อแพร่ระบาดจนสูญเสียการควบคุม และพุ่งชนยานอวกาศอิชิมุระในที่สุด แต่เป็นโชคดีของไอแซคครับที่เขาหลบหนีออกมาได้ และเมื่อตัวของแซคได้ขึ้นไปสำรวจบนยานอวกาศวอลเลอร์เพื่อหวังจะหาอะไรไปซ่อมแซมกระสวยอีกลำที่เขาเพิ่งเจอ ตัวของเขาเองกลับพบว่าทหารทุกนายติดอาวุธหนัก และมีเป้าหมายเพื่อมาทำลายยานอวกาศอิชิมุระตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จนก่อให้เกิดความสงสัยว่าทางรัฐบาลโลกรู้เรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือเปล่า จากนั้นไอแซคและตัวของแซคสามารถใช้แกนพลังงานของยานอวกาศวาเลอร์ แต่ทว่าแซคกลับถูกเนโครมอฟฆ่าตายในขณะที่ไอแซคได้แกนพลังงานมาแล้ว หลังจากที่หนีตายมาได้ เขาก็ได้พบเจอกับผู้รอดชีวิตคนหนึ่งที่ยังหลงเหลือชีวิตอยู่ในยานอวกาศอิชิมุระ เขาก็คือหัวหน้าแผนกนักวิทยาศาสตร์เทเรนซ์ เขาได้ติดต่อมาหาไอแซคเพื่อขอความช่วยเหลือในการนำเรดมาร์เกอร์กลับไปไว้ที่ดาวเอจิเซเว่นพร้อมโชว์วิดีโอที่ถ่ายไว้ที่แกนกลางของดาวเอจิเซเว่นและมีสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ที่เขาเรียกกันว่า The Hive Mind เจ้าสัตว์ประหลาดที่มีขนาดมหึมาตัวนี้ถูกควบคุมโดยเนโครมอฟอีกที และทันทีที่ Red Marker ถูกเก็บขึ้นมาจากดาวเอจิเซเว่นทำให้เชื่อว่า The Hive Mind ออกมาขัดขวางไม่ให้นำ Red Marker ออกไปจากดาว และความเป็นไปได้ที่จะหยุดความโกลาหลในครั้งนี้ นั่นก็คือการนำ Red Marker กลับไปคืนไว้ที่ดาวเอจิเซเว่นนั่นเอง แต่ทว่าระหว่างการเคลื่อนย้าย ตัวของเทเรนซ์กลับถูกลอบยิงโดยเพื่อนร่วมทีมอย่างเคนดรา ซึ่งในความเป็นจริงแล้วตัวของเธอเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง เธอเป็นคนของรัฐบาลที่ถูกสั่งมาให้นำ Red Marker กลับไปวิจัยที่โลก และเธอยังเผยให้เห็นอีกว่า Red Marker เป็นเพียงแค่ของเลียนแบบ เพราะ Marker ของจริงนั้นถูกค้นพบโดยรัฐบาลเมื่อหลายร้อยปีก่อนแล้ว โดยกำลังวิจัยอยู่ระหว่างตัวต้นแบบและของเลียนแบบว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร เพื่อนำมาสร้างประโยชน์ในภายหลัง ซึ่งรัฐบาลโลกก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เพราะเอาจริง ๆ แล้ว เดิมทีดาวเอจิเซเว่นเป็นเขตหวงห้ามที่รัฐบาลไม่อนุญาตให้ใครเข้ามา แต่ดูเหมือนว่าฝั่งของ CEC จะละเมิดกฎเลยทำให้เรื่องกลายมาเป็นอย่างที่เห็น หลังจากที่ตัวของเคนด้าอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ไอแซคฟังแล้ว ตัวของเธอก็ขับกระสวยออกจากยานอิชิมุระไป โดยทิ้งไอแซคไว้เพียงลำพัง ขณะนั้นเองนิโคก็ได้ติดต่อมาหาไอแซคพร้อมทั้งยังบอกว่าระบบ auto docking ยังใช้งานได้อยู่ เพื่อที่จะดูดกระสวยที่เคนด้าขับออกไปแล้วกลับมาที่ยานใหม่ แต่พอกระสวยกลับมาที่ยานกลับไม่พบตัวของเคนด้าแล้ว จากนั้นไอแซคจึงรีบนำ Red Marker กลับไปคืนไว้ที่เดิม จู่ๆนิโคก็ออกมากล่าวขอบคุณพร้อมเดินหายเข้าไปในแสงสว่างจาก Red Marker สร้างความมึนงงให้แก่ไอแซคเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเองตัวของเคนดราก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับแย่ง Red Marker ออกไป พร้อมทั้งยังบอกความจริงอันสุดแสนช็อกให้กับไอแซคว่า ในความเป็นจริงแล้ว แฟนของเขานิโคลได้ฆ่าตัวตายบนยานอวกาศอิชิมุระ ก่อนที่พวกเขาจะมาถึงเสียอีก ส่วนนิโคลที่ไอแซคได้เห็นและได้ยินเสียง เป็นเพียงแค่ผลกระทบที่เกิดขึ้นจาก Marker เพื่อชักจูงให้ไอแซคนำ Red Marker กลับไปวางไว้ที่เดิมก็เท่านั้น ทันทีที่เคนดราเตรียมเคลื่อนย้ายขึ้นยาน The Hive Mind ก็ปรากฏตัวขึ้น และทำการสังหารเคนดราในทันที แต่ตัวของไอแซคก็สามารถเอาชนะ The Hive Mind มาได้ และรีบหนีออกจากที่นั่นโดยทิ้ง Red Marker ไว้ที่ลานจอดยาน ในขณะเดียวกัน ชิ้นส่วนของผิวดาวก็ตกลงไปกระแทกกับดาวเอจิสเซเว่นอย่างรุนแรง ซึ่งเป็นไปได้ว่าแรงกระแทกดังกล่าว ได้ทำลายยานอวกาศอิชิมุระและพื้นผิวของดาวจนย่อยยับ ขณะที่ตัวของไอแซคกำลังนำกระสวยอวกาศออกไปจากดาวเอจิสเซเว่นเขาก็ได้เปิดวิดีโอการฆ่าตัวตายของนิโคลขึ้นมาอีกครั้ง โดยที่ตัวเขายังไม่อาจยอมรับความจริงได้ แต่ในขณะเดียวกัน ตัวของไอแซคก็ถูกโจมตีโดยกระทันหัน โดยสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็น Necromorph ที่มาในรูปแบบของนิโคล Dead Space ภาคที่ 2 โดยเรื่องราวในภาคนี้จะเกิดขึ้นใน 3 ปีให้หลังหลังจากเหตุการณ์ใน Dead Space ภาคแรกครับ ซึ่งตัวของไอซิคคลาร์กก็ได้สูญเสียความทรงจำไปแล้วทำให้ตัวของไอแซคไม่สามารถจำเรื่องราวทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นได้มาก่อน โดยตัวของไอแซคเองครับ เขาได้ถูกกักตัวไว้ที่ศูนย์กักกันโรคของรัฐบาลที่สถานีไททันครับ จากนั้นตัวของไอแซคได้รับการช่วยเหลือจากฟรานโนครับ แต่ก่อนที่ตัวของฟรานโนจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ไอแซคได้ฟัง ตัวของเขาก็ถูก Infector เข้าโจมตีจนเสียชีวิต และเปลี่ยนให้ตัวของฟรานโนกลายเป็น Necromorph เมื่อเห็นแบบนั้นแล้วตัวของไอแซคจึงรีบหนีออกมาทันทีครับ หลังจากที่ตัวของไอแซคหนีมาได้แล้ว เขาก็ได้รับการติดต่อจากโนแลนที่ตัวเขาเองก็ได้รับผลกระทบจาก Red Marker แบบเดียวกับไอแซค ซึ่งตัวของโนแลนเองก็เป็นคนที่รู้วิธียับยั้งการทำงานของ Marker อย่างถาวร แต่ทว่าในระหว่างนั้นก็มีเรื่องให้ต้องแยกทางกัน และในเวลานั้นเอง ตัวของเขาก็ได้รับการติดต่อจากหญิงสาวคนหนึ่งที่มีนามว่าไดนาซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในสาวกของศาสนายูนิโทโลจิส ซึ่งตัวของไดนาก็ได้บอกกับไอแซคว่าให้รีบมาหาเธอโดยทันที แต่เมื่อตัวของไอแซคมาถึงตัวของไดนาแล้ว ตัวของไอแซคกลับถูกจับโดยทันที และเราก็จะได้รู้ความจริงว่า รัฐบาลได้ส่งคนออกไปช่วยเหลือไอแซคหลังจากที่เขาหนีออกจากดาวเอจิสเซเว่นแต่ด้วยผลกระทบของ Red Marker มันได้สร้างสัญญาณรบกวนขึ้นในสมองของไอแซคทำให้เขาได้เห็นภาพหลอนของนิโคลเกือบตลอดเวลา และมันยังทำให้ไอแซคเผลอหลุดปากพูดถึงวิธีการสร้าง Marker ให้กับรัฐบาลได้รับรู้อีกด้วย และยังได้ทราบอีกว่าสัญญาณในสมองจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ไอแซคเสียชีวิต ด้วยเหตุผลที่ไดนาพาตัวของไอแซคมาที่นี่ก็เพื่อบังคับให้เขาสร้าง Marker ให้แก่ยูนิโทโลจิสแต่ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่ จู่ๆก็มียานของรัฐบาลได้โผล่เข้ามาช่วยตัวของไอแซคเปิดโอกาสให้ตัวของไอแซคได้รีบหนีออกมา จากนั้นโนแลนก็ได้ติดต่อมาอีกครั้ง และในเวลานี้เอง ตัวของไอแซคและโนแลนก็ต้องร่วมมือกันเพื่อจบเรื่องทุกอย่างก่อนที่มันจะสายเกินไป ในขณะเดียวกันอาการประสาทหลอนก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาทั้งสองจึงรีบมุ่งหน้าไปยังฐานบัญชาการของรัฐบาลกลาง ซึ่งเป็นสถานที่ที่เก็บตัวของ Marker เอาไว้ ในระหว่างเดินทาง พวกเขาก็ได้พบกับผู้รอดชีวิตคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอลลี่แลนฟอร์ด ซึ่งเธอเป็นนักบินประจำการหน่วย CEC ซึ่งตัวของเธอเองได้มาทำภารกิจอยู่ และต้องเอาชีวิตรอดจากเหล่า Necromorph ด้วย สุดท้ายแล้วตัวของเธอก็ตัดสินใจร่วมทางกับไอแซค แต่แล้วจู่ๆอาการประสาทหลอนของโนแลนก็ถึงขีดจำกัด ตัวของโนแลนจึงเข้าโจมตีทุกคนอย่างบ้าคลั่งทำให้ตัวของเอลลี่เสียดวงตาไปข้างหนึ่ง ไอแซคที่ไม่มีทางเลือกนอกจากปลิดชีวิตเพื่อนร่วมชะตากรรมเท่านั้น ขณะเดียวกันเมื่อเขาเข้าใกล้ Marker ขึ้นเรื่อยๆ ภาพหลอนของนิโคลในสมองของไอแซคก็ยิ่งทรงพลังมากขึ้น และพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อขัดขวางภารกิจในการทำลาย Marker จนส่งผลให้ภาพหลอนของนิโคลถามออกมาว่าทำไมตัวของไอแซคไม่ยอมปล่อยเธอไปทำไมถึงยึดติดกับเธอนัก ไอแซคจึงตอบกลับไปว่า เพราะตัวของเธอคือทุกสิ่ง ถ้าเขาปล่อยเธอไปเขาจะไม่เหลืออะไรเลย แล้วภาพหลอนของนิโคลก็ได้ตอบกลับไอแซคมาว่า นั่นแหละคือการยอมรับทำให้ไอแซคคิดว่าการจะทำลาย Marker ได้นั้นจำเป็นต้องสละชีวิตของตัวเอง จากนั้นภาพหลอนของนิโคลก็ไม่ทำร้ายเขาอีกเลย สุดท้ายแล้วไอแซคและเอลลี่ก็เดินทางมายังที่ที่เก็บ Marker เอาไว้ได้สำเร็จ ตัวของไอแซคได้สั่งให้เอลลี่ไปรออยู่ในยานฉุกเฉิน โดยหารู้ไม่ว่าตัวของเขาจะส่งให้เอลลี่ออกไปจากสถานที่แห่งนี้ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เอลลี่ต้องมาตายเหมือนกับนิโคล ดังนั้นจึงทำให้ตัวของไอแซคต้องมุ่งหน้าไปยัง Marker เพียงลำพัง แต่เมื่อตัวของไอแซคได้เห็นกองกำลังทหารที่ดักรอเขาอยู่ ตัวของเขาจึงคิดแผนโดยการหลอกล่อให้เหล่า Necromorph เข้ามาจัดการเหล่าทหาร จนกระทั่งเมื่อไอแซคได้เห็น Marker เต็มสองตา ตัวของเขากลับรู้สึกแปลกใจเอามากๆ เพราะมันมีขนาดที่ใหญ่กว่า Red Marker หลายเท่าตัว เมื่อไอแซคกำลังจะทำลาย Marker ทันใดนั้นเองภาพหลอนของนิโคลก็ปรากฏตัวออกมาเพื่อจะฆ่าเขา เนื่องจากไอแซคคือกุญแจสำคัญในการทำลาย Marker อย่างไรก็ตาม สภาพจิตใจของไอแซคในตอนนี้ก็เข้มแข็งพอที่จะเอาชนะภาพหลอนของนิโคลได้สำเร็จ แล้วทำลาย Marker พร้อมเตรียมเสียสละชีวิตของตัวเองโดยการระเบิดฐานทัพให้ราบคาบ แต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะจบลง ตอนนั้นเองเอลลี่ได้ขับยานฉุกเฉินกลับมาช่วยไอแซคได้ทันเวลา พร้อมกับบ่นไอแซคออกไปว่า ฉลาดซะไม่มีละที่จะจบลงโดยการเอาชีวิตตัวเองเป็นเดิมพัน สุดท้ายทั้งคู่ก็หนีรอดออกมาจากสถานีอวกาศได้สำเร็จ และนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง Dead Space ฉบับรวบรัดนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้เนื้อหาค่อนข้างสั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ลงลึกเจาะรายละเอียดหลาย ๆ อย่าง ผมก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เวลาของผมก็ได้หมดลงแล้ว ผม UNIT ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ